โอเคนะครับสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับเข้าธนาคารล่าสุดจากแอปหาเงินมาใหม่นะครับในส่วนแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราสะสมคะแนนนะครับหรือว่าเหรียญนะครับนำไปแลกเป็นเงินนะครับเข้าในส่วนธนาคารล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แอปนี้นะครับทำฟรีเล่นฟรีไม่ต้องลงทุนเลยนะครับตอนนี้แอดก็มีอยู่ที่หกร้อยเหรียญนะครับปัจจุบันก็คือเป็นเงินประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ในส่วนแอปนี้นะครับหนึ่งเหรียญเท่ากับ ศูนย์จุดสอง บาทเนาะสำหรับใครที่ อยากจะเล่นนะครับอยากจะทำเงินนะครับตัวนี้สามารถดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับเราสามารถ search ได้ใน Google Play Store หรือว่าใครที่ใช้ iOS นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับก็จะเป็น Remarket นะครับ search ได้นะครับแอปก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยได้นะครับในส่วนแอปนี้นะครับ คนดาวน์โหลดเนี่ยเกือบจะ หนึ่งหมื่น คนแล้วเนาะ แล้วก็รีวิวอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ดาวนะครับมีการรีวิวการถอนเกิดขึ้นจริงนะ สามารถตรวจสอบได้ในตัวแอปเลยนะครับสำหรับใครที่ อยากจะ ทราบรายละเอียดเนาะนี่ก็เป็นแอปมาใหม่นะครับแอปหาเงินเข้าธนาคารมาใหม่เนาะไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีการถอนเข้า True Money Wallet หรือเปล่าเนาะ หลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้ามานะครับก็จะมีปุ่มในส่วนของลงทะเบียนตัวนี้นะครับเรากดลงทะเบียนได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มา ทำการสมัครบัญชีนะครับให้เรียบร้อยเนาะ นี่ก็จะมีการเลือกจังหวัดนะครับตั้งรหัสผ่านสองช่องให้เหมือนกันเนาะ แล้วก็รหัสผู้ใช้อ้างอิงสามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็น R E F B แปด C D E E นะครับจากนั้นกดติ๊กถูกนะครับแล้วก็สร้างบัญชีได้เลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้ในสองการสร้างบัญชี หลังจากที่เราสร้างไปเสร็จนะตัวนี้จะได้รับร้อยเหรียญนะครับก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับ แอปนี้ทำงานทำเงินยังไงแล้วก็แอปจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ
ซึ่งแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราโพสต์ในส่วนของสินค้านะครับมือสองนะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือพัดลม เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะครับสามารถโพสต์ไปได้ก็จะมีเครื่องหมายบวกตรงนี้เนาะซึ่งการที่เราโพสต์นะครับ เราสามารถขายสินค้าได้จริงๆนะครับแล้วก็ ดูสินค้าที่อยู่ใกล้เคียงเราได้เนาะ
ซึ่งสำหรับใครที่มีเหรียญนะมากพอในสองการถอนเนี่ย มันก็จะมี ปุ่มให้ถอนนะครับตรงด้านล่างเนาะขั้นต่ำของเขา สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับถ้าแลกเป็นเงินก็คือประมาณห้าร้อยบาทนะครับ เราจะได้จากเหรียญจากตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวแอดจะแจกแจงเป็นแจกแจงเป็นข้อๆเนาะ ก็ข้อแรกนะครับที่เพื่อนๆจะสามารถได้รับเหรียญก็คือเข้ามาเล่นแอปทุกวันเนาะ หรือเข้ามาเช็คอินนั่นแหละนะครับเข้ามาแอปเขาก็จะให้เหรียญเราประมาณวันละเหรียญสองเหรียญอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันตีเป็นเงินก็ยังไม่ถึงบาทด้วยซ้ำนะ ถึงอาจจะได้น้อยแต่มันก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะ อย่างที่สองนะครับก็จะเป็นการชวนเพื่อนนะครับ ใครที่ ชวนเพื่อนเก่งนะแนะนำเพื่อนจากรหัสอ้างอิงเนี่ยตัวนี้จะได้รับประมาณห้าสิบเหรียญต่อการเชิญเพื่อนหนึ่งคนเนาะ อย่างที่สามนะครับก็จะเป็นการที่เราโพสต์ ขายสินค้านะครับบนแอปนี้เนาะแล้วก็การโพสต์บางรอบเนี่ยมันก็จะได้รับในสองเหรียญด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการดูโฆษณาเนาะบางคนก็อาจจะขึ้นมาเยอะ บางคนอาจจะมีน้อยนะครับใครที่ไม่มีเยอะนะตอนนี้ก็แนะนำให้ไปอัปเดตก่อนนะครับเพราะแอปต้องอัปเดตเรื่อยๆเนาะโฆษณาถึงจะมีนะครับ อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับในสองให้แอดแนะนำหรือว่าวิธีการหาแต้มนะครับทำยังไงเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้จริงๆนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับ ยังเล่นได้ปกตินะครับทำฟรีเล่นฟรีไม่ต้องลงทุนเนาะ ก็เป็นแอปหาเงินมาใหม่นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ Remarket นะครับใครที่ ใช้ iOS Android ก็เล่นได้นะครับก็ประมาณนี้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะครับก็ ลองทำให้พร้อมกันได้นะครับในส่วนแอปนี้ซึ่งการทำงานหลักๆมีประมาณนี้นะครับการอัปเดตล่าสุดเนี่ยยังเล่นได้ปกติเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจอยากจะสร้างเงินสร้างรายได้หารายได้เสริมนะครับเข้าธนาคารล่าสุด ปี สองพันยี่สิบห้า นะแอปนี้ ก็เก็บไว้พิจารณาดูอีกทีแล้วกันนะครับในส่วนของใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ฝากเริ่มไปกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากเริ่มไปกดให้ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของคลิปหน้าถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปนี้เดี๋ยวแอดจะรีบมาอัปเดตให้เลยนะครับในสองการถอนขั้นต่ำใครที่มีเหรียญเพียงพอในสองการแลกนะครับ สองพันห้าร้อย เหรียญก็สามารถกดแลกกดถอนได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้การทำงานหลักๆนี่ประมาณนี้นะครับใครที่งงตัวไหนสงสัยตัวไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับถ้า คลิปหน้าเดี๋ยวแอดจะมาตอบให้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ